รหัสเรื่องทองเมื่อกี้ให้ดูแล้วราคาทองคำ <laughs> โอ้ยย่อสุดๆเลยนะมาต้องมันลุ้นกันหลายเรื่องเหลือเกินนะลุ้นที่สหรัฐเนี่ยแล้วมากดดันราคาทองจบเรื่องนึงมาลุ้นต่ออีกเรื่องนึงอาทิตย์หน้าก็เรื่องของเนี่ยแหละเฟดอีกนะคะเพราะฉะนั้นทิศทางราคาทองคำในรอบสัปดาห์จากนี้ถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้างนะคะมาคุยกับท่านแรกกันเลยนะคะกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งขำค่ะจาก YLG Bullion and Futures นะคะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณปอมครับ
เห็นราคาทองแล้วก็ ต้องเพ้อหลายรอบเลยคุณคุณแบงค์ไอ้คุณคุณแชมป์ขอไปคุณแชมป์มองประเมินยังไงกันบ้างคะสำหรับเอาวันนี้ก่อนที่จะถึงการประชุมเฟดในรอบสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะลงกันไปถึงไหนคะคุณแชมป์คะ
ครับต้องต้องบอกว่าทองคำก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
รับข่าวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
แต่ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะเมื่อวานเป็น
ค่ะ
เอ ดี พี มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน
ค่ะ
ก็ถือว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้
ค่ะ
ยิ่งทำให้ตลาดวิตกกังวลว่าหากตัวเลขเศรษฐกิจยังคงสดใสในลักษณะดังกล่าว โอกาสที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนมีนาคมเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วก็หากตัวเลขยังคงดีหรือว่าสดใสอย่างต่อเนื่องในลักษณะดังกล่าวเนี่ย ไปไปมาๆจากที่เฟดเคยส่งสัญญาณว่าปีนี้ทั้งปีเลยจะขึ้นดอกเบี้ยสามครั้งอาจจะมีการขึ้นได้ถึงสี่ครั้งเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมเอ่อจะทำให้โอกาสที่เฟดจะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจากสามครั้งสามารถเพิ่มขึ้นเป็นสี่ครั้งได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังเป็นประเด็นหลักๆที่กดดันให้ตัวทองคำอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เมื่อวานนี้ทองคำก็อ่อนตัวลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบห้าสัปดาห์นะครับ แล้วก็การดีดตัวหรือการ rebound ขึ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างจำกัดราคายังคงเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงเช้าวันนี้ใกล้กับระดับต่ำสุดในรอบห้าสัปดาห์แสดงให้เห็นถึงแรงซื้อค่อนข้างน้อยส่วนหนึ่งนักลงทุนน่าจะยังคงระมัดระวังเกี่ยวกับการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในช่วงปลายสัปดาห์ซึ่ง พอตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนหรือ
อืม
เอ ดี พี ออกมาดีก็เลยประเมินว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร
ค่ะ ก็น่าจะดีด้วย
เอ่อที่เป็นภาพรวมการจ้างงานของเดือนกุมภาพันธ์ก็น่าจะแข็งแกร่งด้วย
อย่างนี้แนวโน้ม
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังเป็นสถานการณ์ตัวหนึ่งที่
ค่ะ อืม
ชะลอในส่วนของแรงซื้อที่เข้ามาอย่างตัวตลาดทองคำครับ
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นมันเข้ามากดดันแล้วก็แนวโน้มว่าวันศุกร์นี้ตัวเลขจะออกมาดีอีกด้วยสำหรับ Non-Farm Payroll ประเมินแนวรับแนวต้านเอาวันนี้ก่อนมองยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับแนวรับระยะสั้นนะครับเราให้จับตาแนวรับจิตวิทยาที่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ซึ่งเอ่อเรายังประเมินว่าหากการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำและไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีการดีดตัวหรือ rebound ขึ้นได้ในระดับหนึ่งทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะสั้นๆถ้าราคามีการดีดตัวหรือ rebound ขึ้นให้จับตาแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า
ค่ะ
ซึ่งถ้ายังไม่ผ่านระดับดังกล่าวเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า เป็นระดับสูงสุดของเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เราก็ยังให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมเป็นลักษณะของการปรับฐานและก็การแกว่งตัวในกรอบ
อืม
ซึ่ง แสดงว่าแรงซื้อยังไม่ได้มากนักถ้านักลงทุนที่เป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นแล้วก็รอข้อมูลหรือรอข่าวเนี่ยก็สามารถเปิดสถานะขายขายทองคำออกมาก่อน
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็มารอซื้อคืนเมื่อราคามีการอ่อนตัวลงหรือมีการปรับฐานลงบริเวณแนวรับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าอาพอไป หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ก็ขายทำกำไรกันออกมาก่อน แล้วค่อยมารับกันใหม่อีกรอบที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยสำหรับอันนั้นคือในแง่ของตัว physical gold แล้วป่ะคะ เป็นทองแท่งแล้วป่ะคะ หรือว่าทั้งทั้งตัวในส่วนของอ่า
เอ่อ
futures ด้วย
อ่าใช่ครับทั้งทั้งตัวทองแท่งและก็ทั้งตัว
อืม
Gold Future เลยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเรายังประเมินว่าการที่ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่ากลับขึ้นมายืนเหนือระดับ สามสิบห้าบาทสามสิบสตางค์ได้เนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำภายในประเทศเนี่ยมีการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาได้ไม่มากและขณะที่แนวโน้มหรือโมเมนตัมที่ค่าเงินบาทเริ่มมีทิศทางกลับมาอ่อนค่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถทำกำไรจากการซื้อเอ่อเล่นรอบหรือการเด้งขึ้นของราคาภายในประเทศได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ อืมอืมตอนนี้ก็ สามสิบห้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์นะสำหรับค่าเงินบาท เออ แล้วงี้สำหรับใครที่แบบ เออ พลาดจริงๆ เปิดสถานะรองเอาไว้เนี่ยทำยังไงดีอะคะ
ครับในในส่วนของการถือสถานะรองเนี่ยเรายังเน้นเป็นลักษณะของการเล่นสั้นแล้วก็ไม่ควรถือสถานะข้ามวันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อโดยการที่ราคามีการอ่อนตัวลงหรือมีการปรับฐานลงถ้าเกิดหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จริงๆอาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงขณะที่การ
อืม
rebound หรือดีดตัวขึ้นเนี่ยเรายังแนะนำให้ลด long position หรือลดสถานะซื้อลงนะครับเพราะว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมเนี่ยยังเป็นลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อขณะที่ประเด็นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยยังเป็นเป็นประเด็นที่นักลงทุนยังคงจับตานะครับเพราะว่าหากเฟดเกิดส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยมากกว่ารอบที่ผ่านมาเพื่อเป็นการควบคุมเงินเฟ้อ
ค่ะ อืม
หรือควบคุมการขยายตัวของด้านทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐค่อนข้างมากเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยกดแต่ว่าถ้าในทางตรงกันข้ามเลยเกิดมีเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายของตลาดก็คือเฟดไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อ่าฮะ
ปัจจัยดังกล่าวก็จะทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวหรือ rebound ขึ้นได้ค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันครับ
อ๋อ อ้าวรอดูเฟดนะคะว่ารอบอาทิตย์หน้าเนี่ยขึ้นหรือไม่ขึ้นกันแน่ ถ้าไม่ขึ้นนี่ทองมีโอกาส rebound นะคะ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามนอกจากเรื่องของเฟดแล้ว มีอะไรกันบ้างคะพฤหัสกับศุกร์เนี่ยค่ะเนาะมี Nonfarm อีกตัวหนึ่งวันศุกร์ที่เราเมื่อกี้คุณคุณแชมป์บอกไปแล้ว
อ่า
ค่ะ
ฮะเออสำสำหรับวันนี้เลยนะครับจะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า
ค่ะ
อี ซีบี
อื
แล้วก็จะมีการแถลงการของประธาน
ม
อี ซี บี ในมาริโอ ดากี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง นักลงทุนยังคงจับตาการดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของทางฝั่งยุโรปอยู่
ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์การเมืองในฝั่งยุโรปเนี่ยยังถือว่ายังคงมีเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับดังนั้นเนี่ยยังคงมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี เนี่ยน่าจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในลักษณะติดลบเอาไว้ตามเดิม
ค่ะ
แล้วก็ยังคงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเอาไว้ตามเดิมนะครับซึ่งหากยังมีการตรึงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำแล้วก็นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเอาไว้ตามเดิมก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ลดแรงต้านทานที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าการดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยของแต่ละประเทศถ้า
อืม
มีประเทศใดประเทศหนึ่งใช้อัตราดอกเบี้ยต่ำมากๆกับอีกประเทศหนึ่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ทางที่สูงมากเนี่ยความแตกต่างของนโยบายการเงินหรือเกิดสงครามค่าเงินกันหรือสงครามดอกเบี้ยก็จะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยหาก
ค่ะ
อี ซี บี ยังใช้นโยบายผ่อนคลายก็คิดว่าเฟดก็อาจจะ ชั่งใจหรือว่าชะลอในส่วนของการใช้นโยบายแบบเข้มงวดหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เร็วขึ้นนะครับ
อืมอืม
ขณะที่
อืม
<coughs> ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐสำหรับวันพฤหัสก็จะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยนอกจากนอนฟาร์มแล้วยังมีรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแล้วก็อัตราการว่างงานประจำเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่สะท้อนทิศทางตลาดแรงงานได้ยิ่ง ได้ดีมากขึ้นแล้วก็จะเห็นว่าถ้าตลาดแรงงานมีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนเฟดจะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในทิศทางอย่างไรครับ
อืมค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นก็ใครที่ติดตามกันอยู่นะคะหลักๆเลยก็อย่างที่ทราบกันดีเรื่องของเฟดนะคะแต่ก่อนจะไปถึงเฟดก็วันศุกร์นี้คืนนี้ด้วย <laughs> หลายเรื่องเลยนะคะสหรัฐนี่เป็นหลักเลยนะคะก็มียุโรปเข้ามาบ้างนะคะในเรื่องของการประชุม อี ซี บี นะคะก็เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดในส่วนของทองคำแท่งตัว Futures ก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็น Gold Futures ด้วยเนี่ยนะคะทั้ง Gold ทั้งตัวสินค้าที่เป็นลักษณะ Futures ด้วยเนี่ยติดต่อเบอร์ไหนยังไงได้บ้างคะสำหรับ วาย แอล จี Bullion and Futures ค่ะ
ครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ศูนย์สองนะครับหกแปดเจ็ดแล้วก็เก้าสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ของ วาย แอล จี ฟิวเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณแชมป์ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวรุษรุ่งขำนะคะจาก วาย แอล จี Bullion and Futures ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 หรือว่าจะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี ฟิวเจอร์ส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะคะก็มีเทรดทั้งตัว Futures ด้วยในส่วนของทองคำนะคะแล้วก็บรรดาสินค้าที่เป็น Futures ทั้งหลายด้วยนะคะ